ข้าพเจ้าขับรถข้ามสะพาน ข้ามลำห้วยแม่ประจัน เป้าหมายคือ ป้อมตำรวจท่าตะเคาะ ตำรวจวิทยุน่าจะขอความช่วยเหลือได้ แต่ข้าพเจ้าก็ผิดหวัง ป้อมปิดไฟเงียบ เที่ยงคืนกว่าชาวบ้านก็ปิดไฟนอนหมดแล้ว ข้าพเจ้าขับรถกลับตั้งใจจะไปโรงพักแทน มืดเหลือเกิน วังเวง กลัวก็กลัว ข้าพเจ้าสวดมนต์ไปด้วยขับรถไปด้วย ผ่านสะพานท่าตะเคอกลับมา เหมือนมีไฟรถมอเตอร์ไซค์ขับตามมา ข้าพเจ้าบิดคันเร่งรถ รถคันหลังก็มันเร่งตามมา ยิ่งเร่งยิ่งตาม กลัว ความรู้สึกเดียวณเวลานั้นของข้าพเจ้า ขับเร็วกว่านี้รถต้องล้มแน่ จนกระทั่งพ้นทางโค้งห้วยสาลิกา รถคันหลังก็ตามมาปาดอยู่ข้างๆรถของข้าพเจ้า หมอจะไปไหน กลางค่ำกลางคืน ชายร่างสูงใหญ่สองคนซ้อนท้ายกันมา เอ่ยถามข้าพเจ้า พวกเขาใส่หมวกแก๊ปจึงมองเห็นหน้าไม่ชัด มีคนไข้ถูกแทงต้องส่งไปโรงพยาบาลเพชรบุรี หมอออกมาหารถไปส่ง ข้าพเจ้าละล่ำละลักบอก คงไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ อย่างน้อยข้าพเจ้าก็อยู่ในชุดพยาบาล เขาคงไม่คิดร้ายกับข้าพเจ้า พวกผมกลับมาจากในเมืองเห็นชุดขาวๆแวบๆนึกว่าผีหลอก เลยลองขับรถตามมาด้วยแน่ใจ หมอขับรถเร็วมากนะเนี่ย เขาหัวเราะ ข้าพเจ้าฝืนยิ้ม ช่วยหน่อยได้ไหม อ๋อได้ พวกผมเป็นตชด.หมอขับรถตามผมไปกองร้อยเลย วันนี้ผู้กองอยู่ ไปขอรถกับผู้กองเองเลย แกให้อยู่แล้วแหละ ดีใจ ความรู้สึกเหมือนเทวดามาโปรด ข้าพเจ้าขับมอเตอร์ไซค์ตามพวกเขาไป ไม่ต้องขับเร็วเดี๋ยวล้ม มันมืด โอ้ เขาเชื่อมีน้ำใจแท้ๆ อุตส่าห์ห่วงข้าพเจ้าด้วย ถึงกองร้อยตชด.ที่หนึ่งสี่สี่ พวกเขาสองคนพาข้าพเจ้าผ่านกองรักษาการ ผ่านเสียงฮาเสียงแซวเข้าไปถึงห้องโถงบัญชาการ พบชายร่างใหญ่ ผมเกรียนๆ ต่อมาข้าพเจ้าทราบว่าท่านคือพันตำรวจโทไพศาลอยู่เยาว์ ได้ยินคนกลุ่มใหญ่ในห้องเรียกกันว่าผู้กองผู้กอง ข้าพเจ้าเล่าเหตุการณ์และความจำเป็นให้เขาฟัง เขาทำหน้ายุ่งๆก่อนจะบอกว่า หมอ รถประจำกองร้อยขึ้นไปส่งเสบียงหมดแล้ว เหลืออยู่คันเดียวเป็นรถสิบล้อบรรทุกน้ำมัน มันเปื้อนทั้งคันนะหมอ หมอจะเอาเหรอ ได้ ขอให้มีรถไปส่ง ข้าพเจ้ายืนยัน งั้นก็ทำหนังสือเลย ให้หมอเซ็นขออนุเคราะห์ เดี๋ยวกูเซ็นอนุมัติให้ ชายร่างใหญ่หันไปสั่งชายอีกคน เขาพิมพ์ดีดเสียงรัว พักเดียวก็เอาเอกสารมาให้ข้าพเจ้าเซ็นก่อนนำไปส่งต่อให้ชายร่างใหญ่ เรียบร้อยแล้ว พาหมอไปเอารถเลย พวกมึงสองคนไปเป็นเพื่อนหมอด้วย เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมา ข้าพเจ้าไหว้ขอบคุณเขาก่อนเดินตามชายสองคนไปโรงรถ เอ๋ย ข้าพเจ้าอึ้งกิมกี่ ภาพตรงหน้าคือ รถสิบล้อรุ่นดึกดำบรรพ์ ไม่มีประตูหน้าต่าง ไม่มีอะไรทั้งนั้น กระบะก็ไม่มี มีแต่พื้นไม้ปูไว้สามสี่แผ่น มีถังน้ำมันขนาดใหญ่สี่ใบเรียงอยู่บนพื้นรถ พื้นไม้ดำปื้อด้วยคราบน้ำมัน ไหวไหมหมอ เสียงชายหนุ่มสองคนกับพลขับ ที่ถูกตามตัวมาหัวเราะท่าทางของข้าพเจ้า หมอไปนั่งหน้ากับคนขับ พวกผมจะขึ้นกระบะหลัง ทิ้งรถหมอไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา นาทีต่อมาเราก็มาถึงโรงพยาบาล คนเจ็บยังหายใจรวยริน ชีพจรร้อยยี่สิบต่อน้ำเกลือไปอีกหนึ่งขวด เปิดเส้นไปอีกเส้น เสียงน้องเทคนิครายงาน ข้าพเจ้าพยักหน้ารับ เราช่วยกันย้ายผู้บาดเจ็บขึ้นไปบนท้ายรถสิบล้ออย่างทุลักทุเล มีภรรยากับลูกตามขึ้นไปด้วย ข้าพเจ้าปีนล้อรถโดยมีสองหนุ่มช่วยรับอยู่ข้างบน พวกเราหนึ่งหญิงสองชาย ยืนถือขวดน้ำเกลือกับกระเป๋าใส่อุปกรณ์ฉุกเฉิน เกาะถังน้ำมันกันไปท่ามกลางความมืด ชุดพยาบาลสีขาวของพระของข้าพเจ้าปลิวไสว มองมองมองแล้วหมอก็เหมือนนางฟ้าเหาะมากลางคืนเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า สองหนุ่มสัพยอกข้าพเจ้า สี่สิบห้า นาทีที่เราเดินทางกันมาถึงแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเพชรบุรี เราช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บลงจากรถ ภรรยาเขามาจับมือจับไม้เรา พูดอะไรไม่รู้พึมพำพึมพำ ขณะที่ข้าพเจ้ามองดูชุดสีขาวของตัวเอง ที่มีวงสีดำๆของน้ำมันเครื่องเป็นจุดๆอยู่ทั่วไป จุดเล็กจุดใหญ่ถุงเท้ารองเท้าดำไปหมด ข้าพเจ้าคิดในใจว่าเออช่างเหมือนลายดันเมเชียนเลยนะ ขากลับ พวกเขาให้ข้าพเจ้านั่งหน้ามากับคนขับ ส่วนเขาสองคนนั่งรับลมอยู่ท้ายรถ ถึงกองร้อยตชดเป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้ว พวกเขาสองคนขับรถมาส่งข้าพเจ้าที่โรงพยาบาล ข้าพเจ้าขอบคุณพวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะ ไม่เป็นไรหรอกหมอเบน เราพวกเดียวกัน อ้าว รู้จักหมอด้วยเหรอ เปล่า ดูป้ายชื่อเอา เสียงหัวเราะดังห่างออกไป พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่ขับออกไปจากโรงพยาบาล